เอาละครับต้นนี้มาดูโมกมั่งแล้วก็มีโมกนะครับโมกจิ๋วๆขนาดนี้นะครับคุณมดครับ
ครับผม
เป็นไงครับไม้กี่เซนนี่ขนาดนี้
ก็ประมาณ10%นะครับ
10 กว่าเซนมาดูต้นนี้ present หน่อย
อันนี้เป็นโมกแคะเวียดนามนะครับไอ้กิ่งที่หักง่ายๆอะครับ
present หน่อย กิ่งหักง่ายๆนะแล้วมันหักง่ายจริงเหรอ
ครับผม มันสำหรับผมอะถ้าเรารู้จักเทคนิคการทำมันก็ทำได้อะครับ
นะ
ก็ ผมจะเข้าลวกเขาตั้งกิ่งที่เขาเล็กๆเขียวๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้ต้องเขียวแล้วนะ
ก็ใช้ลวดเบอร์แบบ0.8อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเราไปเข้าเขากิ่งใหญ่ๆยังไงโมกเขาหักอยู่แล้วครับ
แล้วถ้าโมกนุลาก็ว่าไปอย่าง
ครับผม
เอาถามหน่อยถ้าสมมติว่าในกรณีที่หักง่ายแล้วกิ่งปองเงี้ยเข้าตั้งแต่เขียวต้องระวังเอาบิดตาไว้เลย
ใช่ต้องบิดตาคือผมทำไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่อะไรผมจะบิดตาไว้หมดต้องเตรียมการไว้หมดครับ
เคล็ดลับคือบิดตานะครับ
ใช่ครับถ้ามันไม่บิดตาจะมาตัดลุ้นเหมือนสมัยก่อนนะมันไม่มีทางได้ตามที่เราต้องการเลยครับ
หมดสิทธิ์เลย นะครับเพราะนั้นต้องตั้งแต่บิดตาเลยเป็นไงฮะกิ่งตรงนี้การเดินกิ่งการ สร้างเป็นไงยากไหม
ก็ถือว่าดีนะครับต้นเนี้ยแต่ต้นเนี้ยทีแรกอะผมอาจจะทำเป็นคนคู่ แต่ทีเนี้ยไม้อะพอมันโตขึ้นมามันดันขึ้นมา
ครับ
มันก็เลยจะกลายเป็นไม้งามไปแล้วกัน
เป็นไม้งามไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ใช่แต่ก็ชัดเจนนะครับก็ฝั่งเนี้ยเป็นต้นลูกแล้วฝั่งเนี้ยก็เป็นต้นแม่ขึ้นมาครับ
ก็แทนกิ่งหนึ่ง
ใช่ก็ใช่ใช่อาจารย์
แทนด้านกว้างอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแทนกิ่งหนึ่งไปเลย
ด้านกว้างอ่ะแทนกิ่งหนึ่งแต่มีลักษณะคนคู่แถมเข้ามานิดนึง
ครับผม
นะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ลึกหลังลึกหน้า
ครับผมก็เหมือนกันทุกอย่างครับ
เหมือนกันนะ มันต้องมีมิติสามมิติ
ครับผม
ด้านกว้างด้านลึกด้านสูง
ครับ
ครบองค์ประกอบ ของบ้านของงานทุกอย่าง นะครับจะต้องมีมิติแบบนี้นะครับคุณมดนะ
ครับผม
อันนี้โมกแล้วลักษณะใบมันเล็กลงไหม
เล็กเล็ก
เล็กกว่าเดิมอีก
นี่ เล็กเล็กกว่าเดิมนี่ตอนเนี้ยคือเขาค่อนข้างสมบูรณ์นิดนึงเพราะว่าผมพยายามจะเร่งให้ชุดบนเขาเต็ม ผมเลยอัดพวกฮอร์โมนให้สารอาหารเพราะว่าเนี่ยครับดูดอกออกดอกเพิ่งโรยทุกที่ทุกที่ดอกขาวเต็มต้นเลยครับ
ก็ผม ครับ เขียวเขียวปัดเลย โอ้โหดอกขาวเหมือนกันเหรอ
นี่อาจารย์ดอกเขานี่ไงยัง
โอ้น้ามีดอกเหมือนกัน
มีดอกเหมือนกันครับเล็ก
ไม่แพ้ม่วงหนูลาต้องลอง อันนี้ม่วงเวียดนามธรรมดานะไม่ใช่หมาเจียทุยนะ
ๆไม่ใช่ก็โมกเวียดนามจัดสวนข้างถนนเนี่ยครับ
เออนะ โอ้โหเนี่ยรากก็นำมาจัดเอา
ก็เอามาจัดนะครับ
รากก็นำมาจัดเอานะครับ
ครับ
นะเพราะนั้นถ้าใครที่ต้องการสร้างตอนจริงๆเนี่ยค่อยว่ากันเดี๋ยวจะพาชมตอที่กำลังจะสร้างโมกธรรมดาท่านเห็นแล้วท่านจะอึ้งนะครับเดี๋ยวเอาจิ๋วด้วย นะครับเอาละครับสำหรับต้นนี้นะครับใครต้องการที่ทำม่วงเวียดนามไปหามาเลยกิ่งตอนกิ่งยำ
คือมันทำได้ทุกโมกอะครับ
สร้างได้ครับสร้างได้ครับ
มันทำได้ทุกโมกอะถ้าเราจะทำอะครับ
แล้วสวยด้วยลักษณะต้นนี้สังเกตไหมมันจะมีลำต้นขึ้นไปนะคือลำต้นน้องนะ
ครับ
มันเป็นลักษณะเป็นโคนคู่
ครับ
เพียงแต่พอมันโคนมันดันขึ้นมา
ครับ เมื่อก่อนเขาก็นั่งอยู่กับพื้นตรงเนี้ยครับแต่มันดันอ้วนขึ้นมาแต่มันก็แตกไปแบบ
โคนของ มันก็เลยกลายเป็น ไม้ออกมาเป็นไม้งาม
ใช่ใช่ผมเรียกเขาไม้งามครับ
ถ้าท่านต้องการทำเป็นโคนคู่ให้ท่านเอาเลื่อยไปเลื่อยตรงกลางลงไปนะฮะมันจะมีช่องว่างนะใครซื้อไปแล้วค่อยเลื่อยนะ
ครับ
เราไม่เลื่อยให้นะครับคุณมดนะท่านอยากได้โคนคู่ท่านเลื่อยลงไปเลยนะครับ
จิ๋วจริงๆครับเนี่ยครับ
จิ๋วมากเลย นะ เนี่ยสวยแบบนี้นะครับคุณพิธานหนูเหมือนอยู่ทางภาคใต้ท่านค่อนข้างที่จะรอบรู้หน่อย นะไม้ในลักษณะนี้เป็นไงไม่รู้นะโมงนุลาท่านสร้างว่าทางใต้นะครับ ทางตรังนะครับ
ก็เริ่มมีไปกันเยอะนะครับผมก็ส่งไปหลายเจ้าอยู่
หลายเจ้านะทางใต้เยอะครับ
ใช่ครับ
FC เราทางใต้เยอะคุณมด
ทางใต้ตอนนี้เริ่มสนใจโม่งหนูลาเพราะทางใต้เขาจะมีไม้เด็ดๆของเขาก็คือเพมหน้าไทย
เพมหน้าไทย
สนทราย
สนทราย
สนทะเล
สนทะเล
ไม้คือพวกเขาได้เปรียบนะอาจารย์ธรรมชาติเขาอุดมสมบูรณ์กว่าเรา
มีวัตถุดิบ
แล้วบ้านเรามีแต่เสาไฟ
ไม่เป็นไรเราก็มีไม้ ม่วงนุลาที่เด็ดของเรา
<laughs> ครับผม
นะครับนะสำหรับภาคกลางนะ ถ้าราชบุรีก็เป็นพวกหมากนะ
ใช่ครับหมากอะ
นะโอเคครับคุณมดครับก็แฟนคลับทุกท่านนะครับมีอะไรคอมเมนต์มาสู่กันฟังท่านคอมเมนต์ไว้เรื่อยนะครับเดี๋ยวเผื่อเราจับฉลากท่านจะหลุด
ก็เนี่ยมีได้
มีได้ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วท่านหนึ่งอันนี้จากที่ผมสังเกตการดูว่าใค
สังเกตนี่คอมเมนต์
รยังมาคอมเมนต์กันต่อเนื่องแสดงว่ารักกันจริงครับ
ต่อเนื่อง มันมีหลายท่านอยู่นะรักกันจริงมาเป็นปีแล้วไม่แจก
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูแล้วผมจะทยอยแจกไปเรื่อย
เอางี้เดี๋ยวต้องไล่ดูนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแฟนคลับทุกท่าน
ๆอาจารย์เนี่ยผมขอเติมนิดนึง
ครับ
เนี่ยดูโมกเนี่ยที่เขาหน้าเล่นเพราะอะไรเนี่ยดูแผลหัวเขียงมีมั้งไหมต้นเนี้ย
แผลว่าเขียงไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
เหมือน
ถ้าเป็นบวยน้ำยังไงก็มี
บัวน้ำยังไงก็มี
เดินอมสนิท เนียนหมดเลยครับ
นะครับ นะเนียนหมดเลยตั้งแต่ง่ามแรก
ใช่ครับ
เขียงแรกนะไม่ใช่ง่ามนะครับมันเป็นเขียงเลย
<laughs>
แต่มันเป็นลำไม้งามได้ไง
มันดันขึ้นมาครับ
นะครับนะโอ้คุณมดนะสุดยอดเลยครับโมกนะโมกนุลา ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ